รองนายก
คู่เอกครับคู่เอกก็เดินทางมาถึงแล้วค่ายไหนที่เดินทางมาถึงก็มาแจ้งเลยครับ จงสนั่นมาแล้วนะ จงสนั่นลูกบุญมีมาแล้วทีมงานข้าวหอมข้าวหอม ข้าวหอม แม่ภาค3ภาค4ครับ กุมารเสือสนพุทธมณฑลครับ นักมวยนี่อามีนครับอิสระมวยไทย 2,000 บาทครับ
โอ้ประเภทดุดันทั้งคู่นะครับมาอนาคต สิทธิ์มีครู
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับ แม่กุมารเสือนี่เนื้อหนาครับล่าสุดเนี่ยก็ไปแจ้งเกิดที่บ้านแสงตำบลอีเซ โพธิ์ศรีสุวรรณ แม่วันนั้นพลิกล็อกครับ
แต่วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าครับมา อับซุปแม่อามินครับมีสายนำ
แม่แกชกมวยเนี่ยหน้าตานิ่งครับหน้าเดียวครับ ไม่มีแสดงอาการความเจ็บปวดไม่มีครับกุมารเสือ อีกไม่นานครับพี่เสือบอกว่าจะโกอินเตอร์ครับเอาไปชกที่สปป.ลาว ไป โกยเงินกีบซะหน่อย
โอ้ประเภท
ช่วงนี้นี่โกยเงินบาทก่อน
ลำบึกเลยครับอ้าวมา หาจังหวะเพราะว่าเคยเจอกันมาแล้วนะครับมวยอ้าวมีเตะซ้ายต่อยซ้ายมาเสริมมา โอ้โหคู่นี้นี่ มีเสริม
ข้ามเขตมารับส่วนเกินขึ้นด้วยข้ามเขต
มีเสริมมีเติมมีแต่ง
ใครเป็นผู้ทำพิธีเปิดครับ แจ้งด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะเห็นแล้วนะน่าจะเป็น
โอ้ มา แม่มันสังเตะกันหน่อยเอามีหมัดไหมมีหมัดไหมเอามีหมัดมาเสริมหรือเปล่าเอาโอ้โหใครพลาดใครลงได้นะหมัดเนี่ยมาอัดมวยซ้ายทั้งคู่ โอ้โหดูดันดูดันเตะซ้ายมา โอ้โหกุมารเสือ อ้าวซ้ายต่อซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้น
โอ้ต้องบอกว่าซ้ายครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้ายามีนนี่เป็นประเภทมวยในเหนียวหนึบด้วย โอ้แต่มายืนนอกนี่ไม่ได้นะลูกนะ
โอ้ถ้าไม่เคยบนเวทีนี่ไม่ต้องไปใกล้เลยนะครับไม่ต่ำกว่า30
ต้องติดต้องติด
ครั้งเนี่ย
ทีมงานเพชรชวนชมก็มาแล้วนะสบายใจครับ สัตวัฒน์มาก็มาแจ้งด้วยสัตวัฒน์อวัฒนา โอ้วันนั้นได้อัดฉีดเยอะครับหลายแสน ครึ่งล้านครับ
ช่วงนี้แข้งอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยใครอยู่ใครไป
กุมารเสือนี่ได้ใหญ่ได้หนานะ
โอ้
ใช่
เจอกันมาแล้วหลายไฟครับ ปีกลายก็เจอกันที่นี่แหละคู่นี้
โอ้ซ้ายตกขอบครับ
ชกที่ไหนก็มันที่นั่นนะ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าซ้ายอันธพาลครับ
คนหนึ่งในอิสลามนะคนหนึ่งพุทธแต่เราก็เป็นคนไทยอ้าว อัดเข้าไปอัดเข้าไปเลยโอ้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 ยตื่นเต้น โอ้โห อัดเข้าไปอัดซ้าย
โอ้ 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 ซ้ายอันซ้ายครับเอา
ยี่ห้อผู้ประกอบเอกรัตนบุรีโอ้โห โอ้ยเสียวเสียวเสียวแต่ผู้บรรยายเตะไม่ได้ต้องทำงานก่อน
พี่เสือตอนนี้กระเป๋าสตางค์นี่โอ้
ตึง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 
ตึง ตึงเป็นตึง
โอ้สวัสดีครับคุณพี่กำนันครับ
เอามาแม่
ยกสาม
โอ้พอมีแข้งซ้ายแกก็มีหมัดจิ้มซ้ายด้วย
ยกสามยกสุดท้าย นี่แหละแข้ง และ อามีนี่ลูกครึ่ง พุทธอิสลาม ศาสนาไหนนี่ก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นครับ
ใช่ใช่ มีที่เดียวที่
ยังเป็นเกียรติจังหวะการแลกแข้งครับออกแข้ง
มีประเทศเดียวที่เปิดไมค์หอนใส่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
วันนี้อามีนนี่เล็กกว่าเอาแล้ว กุมารเสือนี่มันนิ่งจริงๆนี่มา
พอได้แกขยับ
ซ้าย
โอ้ 90% นี่
นี่ดูลีลามันออกลูกเจ้าเล่ห์แล้วตอนนี้กุมารเสือ แม่ใครที่อยากเอามวยไปชกที่สปป.ลาวครับติดต่อพี่เสือ สนพุทธมณฑล
โอ้พี่เสือไปยังเจอรุ่งภูธร
ไปเจอกันต่างประเทศอีกงงเลยครับ
ต่างคนต่างเดินเข้าโรงแรม โอ้ไปเจอรุ่งภูธรที่ไม่เจอมะนาวหวานอยู่โรงแรมข้างๆ
โอ้ซ้ายอามีนเหมือนกัน